ที่เห็นอยู่นี้ครับคือวิดีโอเกมที่แฟนบอลนิวคาสเซิล edit รวมสตาร์ดังระดับโลกมาไว้ที่สโมสรครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับ แต่นาทีนี้เป็นไปได้แล้วครับสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไปแล้วครับ หลังจากได้เจ้าของคนใหม่ก็คือกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาแชร์ข่าวนี้ แล้วก็ร่วมวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในอนาคตของนิวคาสเซิลครับ และที่สำคัญเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่ทีมชาติซาอุดิอาระเบียก็ชนะญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนี่สิครับ อะไรจะมาแรงขนาดนั้นครับสำหรับประเทศซาอุดิอาระเบีย ก่อนไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับเรื่องราวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผมเชื่อว่าแฟนบอลก็เคยคงจะได้ยินกันมาบ้างแล้วครับ กับการประกาศขายทีมของไมค์แอชลีย์เจ้าของสโมสรแสนจะขี้เหนียวคนนี้ครับ ซึ่งชัดเจนว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีความทะเยอทะยานในการสร้างทีมเลยตลอดระยะเวลา 14 ปีที่เข้ามาเป็นเจ้าของครับ แม้ว่าช่วงแรกถ้ายังจำกันได้นะครับแอชลีย์เนี่ยจะเอาใจแฟนบอลด้วยการทำตัวติดดินครับไปนั่งกับกลุ่มแฟนบอลใส่เสื้อนิวคาสเซิลแล้วก็ไปทักทายแฟนบอลบริเวณที่นั่งนะครับ แต่สุดท้ายความจริงก็มากระจ่างครับ เขาเข้ามาเพื่อกำไรล้วนๆ ทีมจะเป็นยังไงไม่สนครับ ดูได้จากการใช้ผู้จัดการทีม เรียกว่าไม่มีใครมีราศีเลยครับ ทั้งสตีฟบูธกุนซือคนปัจจุบัน สตีฟแมคคาเรนครับอลันพาดิว จะมีดีหน่อยก็คือราฟาเอลเบนิเตสครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ให้งบราฟาทำทีม จนสุดท้ายก็เสียกุนซือมือดีออกไปครับ สรุประยะเวลา 14 ปีของแอชลีย์เขามีแชมป์ติดมือนะครับ แต่เป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ 2 สมัยครับ นอกนั้นก็วนเวียนอยู่กลางตารางพรีเมียร์ลีกครับ ไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้น แต่ด้วยความเพียบพร้อมของสโมสรที่มีแฟนบอลหนุนหลังเต็มที่ เมืองนี้มีทีมฟุตบอลเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำให้พวกเขามีแฟนบอลที่จงรักภักดีกับสโมสรอยู่ตลอดเวลาครับ และไมค์แอชลีย์ครับปีที่แล้วก็ตกลงขายทีมแล้วครับ ให้กับ PIF หรือ Public Investment Fund of Saudi Arabia ครับกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบียครับที่มีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ที่เคยสนใจจะซื้อแมนยูเมื่อ 3 ปีก่อน เตรียมเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ครับ ด้วยราคาที่ซื้อขายกัน 300 ล้านปอนด์ซึ่งเรียกว่าราคานี้เนี่ยจิบจิบสำหรับพวกเขาเป็นอย่างมากครับ แต่ถ้าว่าเรื่องมันไม่ง่ายนะสิครับ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียดันมีหลากหลายประเด็นที่ยังไม่โปร่งใสที่ยังไม่ชี้แจงต่อพรีเมียร์ลีกได้นะครับเรื่องแรกก็คือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับที่มีปัญหากับบริษัท beIN ซึ่งเป็นบริษัทของประเทศกาตาร์ครับ beIN เนี่ยก็ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในภูมิภาคแถบประเทศอาหรับนะครับเรียกว่าใครจะดูพรีเมียร์ลีกต้องดูกับ beIN เท่านั้น แต่ว่าซาอุดิอาระเบียดันไม่ยอมให้กาตาร์เข้ามาทำธุรกิจในประเทศครับเพราะว่ามองว่ากาตาร์เนี่ยให้การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายครับก็เรียกว่าเป็นการถกเถียงกันของสองชาติอาหรับทำให้ซาอุตอนแรกไม่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกดู แต่ว่าทำยังไงล่ะครับคนซาอุชื่นชอบฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอันดับที่ 1 ด้วย งั้น ก็ปล่อยให้มีการตั้งบริษัทที่ชื่อว่า BLQ ครับขึ้นมาแล้วก็ปล่อยสัญญาณถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกให้ประชาชนดูฟรีๆไปเลย ผมบอกเลยว่าโคตรสุดเลยครับ การตัดสินใจแบบนั้นเหมือนเป็นการตบหน้ากาตาร์ไปในตัวแต่ว่ามันก็คือการทำผิดลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือคดีฆาตกรรมนักข่าวจามาลคาชอกกี้นะครับนักข่าวที่มักจะเขียนข่าวโจมตีราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียเป็นประจำครับซึ่งก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับแต่แหล่งข่าวดันชี้ว่าเจ้าชายบินซัลมานเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังด้วย แม้ว่าจะไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมากล่าวหาได้ครับแต่การมีชื่อเกี่ยวพันเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของพระองค์เนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่ 2 เรื่องนี้ครับพรีเมียร์ลีกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แล้ว นอกจากนั้นยังมี Big Six ยังออกแนวคอมเมนต์นิวคาสเซิลว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาทำไมเป็น Big Seven ไม่เอาแล้วครับ ขอแค่ Big Six อย่างเดียวลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในแต่ละปีก็ยากแล้วครับทำให้ดีลทุกอย่างยุติและก็จบลงไปโดยปริยายเมื่อปีที่แล้วครับ จนล่าสุดกลุ่มทุน PIF แล้วก็เจ้าชายบินซัลมานเนี่ยสามารถปลดล็อกเข้ามาเทคโอเวอร์เคลียร์ปัญหา 2 เรื่องใหญ่ๆที่ผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้บีอินของกาตาร์เข้ามาถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกในซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือคดีความของนักข่าวที่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยทำให้พรีเมียร์ลีกอนุญาตให้มีการซื้อขายเกิดขึ้นได้ แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับเมื่อคืนนี้แฟนๆสาลิกาดงก็ออกมาฉลองหน้าสนามของพวกเขาอย่างกับทีมได้แชมป์ไปแล้ว มาร่วมยินดีกับเจ้าของใหม่ ยินดีกับการหลุดพ้นจากเจ้าของคนเก่าเจ้าของขี้ตืดอย่างไมค์แอชลีย์ซึ่งทันทีที่มีการซื้อขายจบลงครับ สื่อก็มีข้อมูลมากมายนะครับสำหรับ PIF กลุ่มทุนนี้คือใคร กลุ่มทุนนี้มาทำอะไรเป็นอย่างไรครับ อันดับแรกคือเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานครับมีทรัพย์สินอภิมหาโคตรรวยครับ รวยกว่าทีมเงินถุงเงินถัง ทุกทีมบนโลกนี้ครับ รวยกว่าท่านนัสเซอร์อัลคาเลฟีของเปแอสเชและก็ท่านชีคมันซูของแมนซิตี้ท่านสองคนนี้เอาเงินมารวมกันยังมีทรัพย์สินไม่เท่ากับเจ้าของใหม่ของนิวคาสเซิลเลยครับ โดยเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเนี่ยรายงานตามข่าวนะครับ บอกว่ามีทรัพย์สินประมาณ 4 แสนล้านปอนด์เลยทีเดียวก็มากกว่าทีมที่โคตรรวยทีมที่มหาเศรษฐีอย่างแมนซิตี้แล้วก็เปแอสเชมากกว่าพวกเขาถึง 20-30 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้นักเตะระดับโลกต่อไปจะมุ่งหน้าสู่สนามเซนต์เจมส์พาร์คอย่างแน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่สุดน่าจะเป็นสตีฟบรูซครับกุนซือสุดเหยของทีมน่าจะไม่ได้อยู่ต่อกับทีมแล้วครับ ตลาดนักเตะซื้อขายเดือนมกราคมนี้ลุกเป็นไฟแน่นอน เพราะว่านิวคาสเซิลจะลงมาลุยด้วยงบประมาณไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์คือปีนี้พวกเขาอาจจะยังไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรนะครับ แต่ว่าก็ต้องเริ่มก่อร่างสร้างตัวกันไปก่อน แต่ก็คงเตรียมพร้อมโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนในอนาคต ภาพการ์ตูนภาพตัดต่อตอนนี้มีว่อนเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้วครับ แฟนๆ ไถมือถือไถฟีดดูเนี่ยก็จะเห็นภาพเอ็มบัปเบ้ลงสนามร่วมกับเออร์วิงฮาแลนด์ครับ มีเควินเดบอยปั้นเกมด้วย แดนหลังมีเวอร์จิลฟานได และทุกคนก็สวมใส่เสื้อสโมสรนิวคาสเซิลครับหรือจะเป็นภาพการ์ตูนที่ทุกทีมในโลกนี้บรรดายักษ์ใหญ่ในโลกนี้ต่างโค้งคำนับให้กับนิวคาสเซิลคือตอนนี้สำหรับทีมสาลิกาดงมาแรงที่สุดครับน่าจะทำเอาตลาดนักเตะปั่นป่วนแน่นอนส่วนตัวกุนซือครับชื่อในตลาดตอนนี้อันโตนิโอคอนเต้มาแรงทีเดียวเป็นเบอร์หนึ่งข่าวว่ามีซีดานด้วยแต่ผมว่าซีดานเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจพรีเมียร์ลีกเหมือนที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ครับและที่สำคัญนี้ด้วยพลังเงินอันไร้ขีดจำกัดของนิวคาสเซิลทีมนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปครับทิ้งท้ายกันสักนิดครับไม่รู้ว่ามีข่าวดังทั่วโลกแล้วฮอตต่อเนื่องถึงทีมชาติซาอุดิอาระเบียของพวกเขาหรือเปล่านะครับเพราะเมื่อคืนนี้ซาอุดิอาระเบียเปิดบ้านเฉือนชนะญี่ปุ่นไป1-0ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 3 ครับของโซนเอเชียทำให้ตอนนี้ซาอุครับโอกาสเข้ารอบฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์สดใสนะครับหลังจากชนะรวด 3 นัดติดต่อกันเก็บ 9 คะแนนเต็มลูกฮึกเหิมกำลังมาเลยครับสำหรับซาอุดิอาระเบียก็ต้องรอลุ้นว่าซาอุเนี่ยจะได้ไปบอลโลกอีกครั้งหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ MI Sport ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับคิดเห็นอย่างไรครับกับทีมที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้อย่างนิวคาสเซิลคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนักเตะคนแรกของเขาจะเป็นใครผู้จัดการทีมคนแรกคนใหม่ของเขาจะเป็นใครคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ